ในคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับลักษณะของเว็บไซต์กันนะครับ อย่างเช่นเว็บพวก Static Website พวก Dynamic Website แล้วก็ Single Page Application นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าไอ้พวกเนี้ย มันทำงานอย่างไรแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
He said.
ในยุคแรกๆเนี่ยเว็บไซต์ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นแบบ Static Website นะครับ ซึ่ง Static Website เนี่ยเนื้อหาของมันเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่มีลักษณะตายตัวครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะสร้างเว็บหน้า 2 หน้า 3 ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือสร้างหน้าเว็บใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ คือทุกๆหน้าเนี่ยเราจะต้องสร้างขึ้นมาเองหมดนะครับ ซึ่ง Static Website เนี่ยก็จะมีจุดอ่อนตรงนี้ครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเนื้อหาที่มากขึ้นเนี่ย อย่างเช่น ถ้าเราต้องการเนื้อหาประมาณ 100 หน้าเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องสร้างเนื้อหาเองตั้งแต่ หน้าแรกไปจนถึงหน้าที่ 100 นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราต้องการแก้ไขเทมเพลตของเว็บเนี่ย เราจะต้องตามแก้ไขตั้งแต่หน้าเว็บที่ 1 ไปจนถึง หน้าเว็บที่ 100 นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นข้อเสียของ Static Website นะครับ ในยุคถัดมาเนี่ย มันก็จะมี Dynamic Website เกิดขึ้นมานะครับ Dynamic Website เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถดัดแปลงเนื้อหาข้างในได้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะแยกส่วนหัวของเว็บไซต์ ส่วน body แล้วก็ส่วน footer ออกจากกันนะครับ แล้วเราสามารถเอาข้อมูลจากฐานข้อมูลเนี่ย มารวมกับโค้ด HTML ก่อนที่จะส่งไปให้ผู้ใช้งานได้ด้วยครับ ซึ่งข้อดีของ Dynamic Website เนี่ยก็คือ เวลาเราสร้างเว็บพวก reuse หน้าเดิมซ้ำๆเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เราสร้างหน้าเดิมอย่างเช่นเว็บบอร์ดเนี่ย เว็บบอร์ดก็จะมีอยู่หน้าเดียว แต่ข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีเลขให้เราเลือกหน้านะครับ เมื่อไหร่ที่เรากดเลือกหน้าเว็บบอร์ดเนี่ย ตัวเว็บไซต์เนี่ยมันก็ส่งข้อมูลเลขของหน้าขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ระบบหลังบ้านเนี่ยก็จะเอาเลขหน้าเนี่ยไปคำนวณเพื่อดูว่าจะดึงข้อมูลส่วนไหนมาแสดงครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะไปดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล แล้วก็มารวมกับโค้ด HTML แล้วก็ส่งไปยังเบราว์เซอร์ของผู้ใช้งานนะครับ ข้อดีของ Dynamic Website เนี่ยก็คือ เราสามารถ reuse หน้าเดิมซ้ำได้ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเทมเพลตแค่เทมเพลตเดียวนะครับ แล้วเนื้อหาเว็บทุกหน้าเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างเทมเพลตเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้เทมเพลตเดียวกัน เพียงแต่เปลี่ยนแค่เนื้อหาเท่านั้นเองครับ เว็บที่เป็นแบบ Single Page Application เนี่ยก็คือในหน้าเบราว์เซอร์ของเราเนี่ย มันจะมีแค่หน้าเว็บเดียวครับ แล้วในหน้าเว็บนั้นเนี่ยมันก็จะ render หน้าเว็บต่างๆขึ้นมาแทนนะครับ หลักการทำงานของมันเนี่ยก็คือ เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปเว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ย เว็บไซต์เหล่านั้นก็ส่งเนื้อหาที่เป็น JavaScript มาที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับ ซึ่งเนื้อหาเหล่านี้มันอาจจะถูกสร้างโดยพวก React.js หรือ Angular.js หรือ Vue.js ก็แล้วแต่นะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ มันจะทำตัวคล้ายๆกับแอปพลิเคชันครับ มันจะเอาเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยมา render ให้เราเห็นเป็นเว็บขึ้นมาครับ ซึ่งพอเราเปลี่ยนหน้าไปเนี่ย มันก็จะไม่ได้เปลี่ยนหน้าจริงๆนะครับ มันก็จะ render หน้าเว็บใหม่ที่เบราว์เซอร์ของเราเลยครับ แต่สิ่งที่มันทำเนี่ยมันก็แค่ไปดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มาเท่านั้นครับ มันอาจจะเอาเฉพาะข้อมูลมันครับ แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้มา render ให้เราเห็นครับ พอเว็บของเราโหลดข้อมูลมาน้อยลงเนี่ย มันก็ทำให้เว็บของเราโหลดเร็วขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว logic ต่างๆ เกี่ยวกับธุรกิจเนี่ย เราใส่มันไว้ใน JavaScript นะครับ แล้ว JavaScript เนี่ยมันก็ทำงานบนเบราว์เซอร์ทำให้เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันทำงานน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องคิด logic มากมายอะไร ส่วนข้อเสียของเว็บแบบ Single Page Application เนี่ยก็คือมันไม่เหมาะกับการทำ SEO นะครับ เพราะว่า SEO เนี่ยปกติแล้วมันจะไปวิเคราะห์เว็บจากเนื้อหา HTML นะครับ แต่คราวนี้เว็บที่เป็นเนื้อหา HTML เนี่ยมันอยู่ในรูปของ JavaScript นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถล้วงเข้าไปในข้างใน JavaScript เหล่านั้นได้นะครับ มันเลยวิเคราะห์เว็บของเราไม่ได้ครับ แล้วข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเว็บของเราเนี่ยมันจะโหลดช้าในช่วงแรกครับ เพราะว่ามันจะต้องโหลดเนื้อหาที่เป็น JavaScript มาไว้เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ ถ้าเราเขียนเว็บขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะโหลดช้าลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาเหล่านี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตเนื้อหาให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ